อ๋อม สกาวใจมาเพื่อชนะโดดเป็นสสพรรคเพื่อไทยลั่นทำเพื่อตัวเองอยากอยู่ประเทศเจริญแล้ว หลังจากวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรคเพื่อไทยได้ทำการเปิดตัวนักแสดงสาวอ๋อม สกาวใจพูลสวัสดิ์ในฐานะว่าที่ผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งสสในเขตสะพานสูงประเวศกรุงเทพมหานครโดยอ๋อมก็ได้ออกมาเปิดใจต่อสื่อมวลชนและสมาชิกพรรคเพื่อไทยว่าการตัดสินใจลงการเมืองหลังจากโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมากว่า สามสิบ ปีเพราะอยากตอบแทนพี่น้องประชาชนที่สนับสนุนและอยากปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วได้มีประชาธิปไตยเต็มใบเสียที อยู่ในวงการบันเทิงมาก็มีกินแล้วพอจะมีคนรู้จักบ้างเพราะว่าพี่น้องประชาชนให้ชื่อเสียงอ๋อม สกาวใจมาถึงทุกวันนี้ก็เลยอยากตอบแทนบุญคุณพี่น้องประชาชนที่รักและเอ็นดูคิดว่าตลอดมาการเมืองเป็นเรื่องของทุกคนเพราะภาษีที่เราเสียไปในหลายรูปแบบถูกนำไปใช้อะไรบ้างการที่ลงมา call out ออกมาพูดถึงปัญหามาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสิ่งที่พูดทั้งหมดคิดว่าต่อเนื่องมาจากการ call out มันคือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเพราะปัญหามันเกิดแล้วถึงออกมาตั้งคำถามแต่เมื่อไหร่มันจะได้รับการเปลี่ยนแปลงและได้รับการแก้ไขสักทีจึงตัดสินใจลงการเมืองเพราะอยากแก้ปัญหาที่ต้นเหตุและอยากตอบแทนบุญคุณประชาชน แต่การแก้ปัญหาที่ยั่งยืนที่สุดก็คือการแก้ที่ต้นเหตุนั่นคือการนำเอานโยบายดีๆเข้าไปเสนอในสภาระบอบประชาธิปไตยและนี่คือการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนกว่าสามารถนำให้ประเทศก้าวไปข้างหน้าได้ตอนนี้ทุกคนเดือดร้อนกับเศรษฐกิจที่มันย่ำแย่มากแล้วคุณภาพชีวิตก็แย่มีคนตกงานน้องๆนักศึกษาที่มองไม่เห็นอนาคตเลยตัดสินใจมาทำงานการเมืองเพื่อตอบแทนบุญคุณประชาชนเข้ามาเพื่อแก้ไขแบบโครงสร้างแก้นโยบายแก้ไขภาพใหญ่และแก้ไขแบบยั่งยืน การเลือกมาอยู่เพื่อไทยเพราะชัดเจนและอุ่นใจมีเพื่อนสนิทเป็นสสอยู่ที่นี่ถามต่อไปว่าทำไมต้องเป็นพรรคเพื่อไทยนักแสดงสาวได้แสดงจุดยืนเรื่องประชาธิปไตยเลือกฝั่งประชาธิปไตยก่อนเป็นอันดับหนึ่งการทำงานการเมืองต้องเข้าถึงปัญหาต้องยึดโยงกับเรากับประชาชนและนี่คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยมีชัดเจนและความชัดเจนอันนี้ทำให้มีความอุ่นใจและเป็นองค์การการเมืองที่เข้าถึงประชาชนตั้งแต่พรรคเพื่อไทยไม่ได้ชื่อนี้แต่เป็นพรรคไทยรักไทยก็เห็นผลงานมาตลอดเขาตอบโจทย์นโยบายในการหาเสียงทุกครั้งและเป็นพรรคเดียวที่คิดเสนอนโยบายทำได้จริงถึงได้มั่นใจและอุ่นใจมากๆที่ตัดสินใจมาอยู่เพื่อไทยมีเพื่อนอย่างสสพลภูมิวิวัฒน์ภูมิประเทศเป็นที่ปรึกษาและที่สำคัญยังได้ลงพื้นที่ด้วยกันอยู่เรื่อยๆและยังมีผู้ใหญ่ที่เคารพเวลาเข้าไปปรึกษาปัญหาต่างๆก็ได้ความรู้กลับมามากมายตั้งแต่เลือกตั้งที่ผ่านมามีเลือกแปลกพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งอันดับหนึ่งแต่ไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลถ้าได้ตั้งรัฐบาลตั้งแต่ครั้งที่แล้วประเทศคงไม่เป็นแบบนี้คงก้าวไปข้างหน้าไม่ย่ำอยู่กับที่มา แปดถึงเก้า ปี ไม่ทิ้งงานในวงการบันเทิงแต่ต้องขึ้นอยู่กับโอกาสที่เขาให้โอกาสไม่ได้เสียดายเพราะคิดว่าคุ้มค่าถ้าจะทำให้ได้ประชาธิปไตยเต็มใบถามว่าเสียดายงานในวงการบันเทิงไหมขอตอบว่าอยู่ในวงการมาตลอด สามสิบ ปีไม่ได้ทิ้งวงการบันเทิงเพราะวงการบันเทิงให้อ๋อมเป็นอ๋อมสกาวใจทุกวันนี้และให้โอกาสหลายเรื่องถ้างานไหนพอจะรับได้ก็รับแต่ต้องขึ้นอยู่กับที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสแต่เรื่องความเปลี่ยนแปลงอันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าในอนาคตจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร การลงมาทำการเมืองแบบนี้ถามว่าเสียโอกาสในวงการบันเทิงหรือไม่ถ้าจะปล่อยให้บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้มีประชาธิปไตยเต็มใบสักทีแล้วถ้าเลือกเข้ามาผลักดันเปลี่ยนแปลงให้ประเทศเป็นประชาธิปไตยเต็มใบคิดว่าคุ้มค่าในการตัดสินใจครั้งนี้ไม่ได้มาทำเพื่อใครจริงๆแล้วจะบอกเลยว่าทำเพื่อตัวเองเพราะเราอยากอยู่ในประเทศที่มันเจริญแล้วไม่ใช่ประเทศที่กำลังพัฒนาจุดมุ่งหมายคือเข้ามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขอยากให้เป็นประเทศพัฒนาแล้วทิ้งคำว่าประเทศกำลังพัฒนาได้แล้วตราบใดที่รถถังยังออกมาเพ่นพ่านอยู่แบบนี้ไม่มีทางที่จะเป็นประเทศพัฒนาแล้วได้ มั่นใจในตัวเองและทีมไม่มีคำว่าแพ้มาเพื่อชนะได้ลงพื้นที่ในเขตสะพานสูงไปบ้างแล้วการลงสสเขตไม่ได้ตัดสินใจเองได้ปรึกษาผู้ใหญ่ในพรรคหลายๆท่านแล้วก็ขออนุญาตลงพื้นที่เป็นสสในเขตสะพานสูงเพราะใช้ชีวิตครอบครัวอยู่บริเวณนี้เสียส่วนใหญ่มาตั้งแต่เด็กสิ่งที่เห็นก็มีการเปลี่ยนแปลงแต่มันควรเจริญไปได้มากกว่านี้ครั้งนี้อ๋อมลงมาอ๋อมไม่ได้ทำเพื่อแพ้คำว่าแพ้ไม่ได้มีในหัวมาเพื่อชนะกับปัญหาทุกๆอย่างประเทศต้องเดินก้าวไปณที่นี่มั่นใจในตัวเองก่อนอันดับหนึ่งแล้วที่สำคัญก็คือมั่นใจในทีมงานและพรรคเพื่อไทย
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์